สวัสดีทุกท่าน สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก็ถือโอกาส มาพูดคุยนะทำนายทายทักดวงชะตานะครับ นะ ก็เป็นดวงประจำสัปดาห์นะโดยโดยเฉพาะ เราเรียกว่าเราจะมาทำนายแบบ คนของคนเกิดในแต่ละวันนะท่านนะ อ่ะนะสำหรับคนที่ชอบฟังดวงนะครับเพื่อจะเป็น แนวทางและเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะท่านนะ อ่ะ แบบนี้ ให้นะ คุณคุณท่านท่านนะได้รับฟังกันนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับโดยผมเอง WAYUPHAKS นะ <coughs> มาลองกันมาลองฟังกันดูว่า เป็นยังไงท่านนะ ก็ เริ่มกันเลยทุกท่าน ก็ไม่ได้ทำนายมาหลายวันเนาะก็มาเริ่มกันเลย คนที่เกิดใน วันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับวันอาทิตย์ ทุกท่านขึ้นไพ่สิบไม้เท้าท่านนะสิบไม้เท้าเป็นลักษณะของ ภาระนะท่าน แสดงว่าสัปดาห์นี้นะ คนวันอาทิตย์เนี่ย คุณจะต้องรีบเคลียร์จัดการนะงานนะที่คุณมีอยู่นะให้เรียบร้อยไม่งั้นมันจะมีงานเพิ่ม นะหรือคุณอาจจะเจอของยากงานยากนะครับหรืออาจจะอยู่ในช่วงของ การสะสางเคลียร์เรื่องเดิมๆเคลียร์งานเดิมๆนะครับ ให้ทัน ไม่งั้นมันจะไม่ทันนะทำเสร็จก็คือรอดตัวทำไม่เสร็จก็โดนเหยียบนะโดนระวังโดนลูกพี่ว่าลูกพี่เทศได้ท่านนะ ดังนั้นสัปดาห์นี้กลุ่มคนวันอาทิตย์จะเจออุปสรรคทางด้านการงาน เลยรู้สึกเป็นเหมือนภาระ ต้องแบกต้องรับต้องจัดการดังนั้น อย่ารอช้านะ รีบๆจัดการสะสางปัญหา งานที่ตนเองมีอยู่ก่อนที่มันจะดินพอกหางหมูนะท่านนะเออ ในเมื่อไพ่การเงินขึ้นไปในแบบลักษณะนี้แสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ได้ราบรื่นนะครับเกี่ยวกับการงานของกลุ่มคนที่เกิดในวันอาทิตย์แม้กระทั่งการเรียนก็เช่นกันนะจะอยู่ในช่วงของเหมือน ต้องติวต้องทำรายงานต้องหาข้อมูลค้นคว้านั่นนี่นอนไม่ค่อยได้รับอะไรแบบนี้ท่านนะก็ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะ อ่ะแต่ถ้าเห็นลักษณะของไพ่สิบไม้เท้าอย่างเงี้ยมันยังเล็งถึงเตือนถึงในเรื่องของการใช้เงินด้วยท่านนะ บริหารวางแผนจัดการให้ลงตัวนะอะไรไม่จำเป็นก็ ชะลอไว้ก่อนตัดออกไปก่อนนะท่านนะแบบนี้แล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คืองานรีบเคลียร์ให้เสร็จเพราะว่ามันจะเพิ่มมันจะเยอะนะครับคนที่ลุ้นงานใหม่ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับจัดการกับสภาวะสถานการณ์ปัจจุบันก่อนเพราะว่าการจะลุ้นงานใหม่ในสัปดาห์นี้มันไม่เด่นหรือไม่มีโอกาสที่ไม่ได้ค่อนข้างสูงนะ แบบนี้เรื่องของสุขภาพสิบไม้เท้าเนี่ย ก็ต้องเตือนว่านะครับ มันจะเป็นอาการเจ็บปวดภายนอกนะอาจจะนอนไม่พอแล้วเกิดการเมื่อยล้านะครับไหล่หลังเอวนะครับน่องบั้นเอวนะครับแบบเนี้ยนะเออก็ นวดนิดนึงมันก็จะดีนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ไม่เด่นทุกท่านชีวิตมันไปยุ่งกับอย่างอื่นก็คือไปคิดกับ อย่างอื่นซะมากกว่าแต่สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาความรัก ตอบเลยช่วงนี้ก็หนักอกหนักใจนะ แบบเนี้ยสัปดาห์นี้มันยังเคลียร์อะไรไม่ค่อยลงตัวหรอกทำใจสบายๆไว้นะครับแล้วก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องคิดมากการจะไปจีบอะไรใครใหม่นะครับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ยังไม่มีวี่แววนะดังนั้นก็ต้องทักอย่างนี้ครับคนวันอาทิตย์มันไปเด่น ในเรื่องงานเด่นในลักษณะแบบเหนื่อยนะนะครับงานเหนื่อยงานหนักอะไรแบบนี้ทุกท่านนะสู้ๆนะครับ ต่อมาทุกท่าน คนที่เกิดใน วันจันทร์ จันทร์นี่ขึ้น เด็กถือถ้วยนะเป็นลักษณะของความหมายในเชิงบริวารลูกหลานนะท่าน บริวารลูกหลาน นำข่าวดีมาให้อะไรแบบนี้นะครับเด็กถือถ้วยจึงเป็นลักษณะของมีลางสังหรณ์ มีความรู้สึกเอ๊ะกูจะมีข่าวดีข่าวอะไรวะแต่ว่ามันจะเป็นข่าวดีซะมากกว่าทุกท่านนะเด็กถือถ้วยนะ นะมันเหมือนมีคนมีเซนส์มีสัมผัสอะไรมาตรงมาเตือนเราแบบนี้นะครับมันเป็น ความ เขาเรียกว่าความรู้สึกส่วนบุคคลความเชื่อส่วนบุคคลอะไรแบบนี้ทุกท่านอ่ะแล้วถ้ามองในมุมอื่นล่ะเด็กถือถ้วยยังมีความหมายอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นลักษณะของข่าวดีคุณจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณกำลังรออยู่ อาจเป็นข่าวดีจากงานอาจเป็นเงินจำนวนหนึ่งหรือของฝากของขวัญนะหรือกำลัง ลุ้นรอบางสิ่งบางอย่างอยู่ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับเออยกตัวอย่างเช่นลุ้นงานคุณมีโอกาสได้งานค่อนข้างสูง นะครับความรักก็คนคนมีคู่ก็รักกันดีนะครับ อาจจะแกล้งๆกันบ้างอะไรแบบนี้นะอย่าให้เลยเถิดเดี๋ยวทะเลาะกันนะครับ คนโสดนะครับมีโอกาสเจอคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยหรือ รุ่นน้องนะครับหรือคนที่อายุอ่อนกว่าเลยนะไม่ว่าจะชายจะหญิงก็ตาม นะครับมาทำให้หัวใจหัวจิตหัวใจกระชุ่มกระชวยส่วนจะเป็นความรักไหมก็ต้องดูกันนะครับแบบนี้สรุปคนวันจันทร์ดวงดีไม่ดีมองแล้วว่าสัปดาห์นี้คนวันจันทร์มีโอกาสที่จะมีข่าวดีกับสิ่งที่ตัวเองรอคอยค่อนข้างสูงอาจเป็นงานเงินจำนวนหนึ่งหรือข่าวจากใครสักคนหนึ่งนะครับอ่ะ เรามาดู ต่อ เรียกว่าดีนะครับคนวันอังคารคราวนี้ครับ วันอังคารนี้น่าสนใจมากเลยท่านนะได้ไพ่สามถ้วย สามถ้วยมันเป็นลักษณะของแบบ งานเฉลิมฉลองข่าวดีความสุขสมหวัง นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับจัดปาร์ตี้เฉลิมฉลองกับ บางอย่างอาจจะเป็นข่าวดีบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณอาจจะมีข่าวดีจากการงานอาจจะมีการปรับตำแหน่งนะครับหรือแบบ จบงานนี้ได้ตังค์มาฉลองกันอะไรแบบนี้ทุกท่านอ่าหรือ เป็นวันพิเศษนะครับเออแบบเนี้ยนะดังนั้นคนวันอังคารเนี่ย สัปดาห์นี้มันออกแนว ปาร์ตี้หรือมีข่าวดีนะลุ้นงานได้งานลุ้นเงินนะครับจำนวนหนึ่ง ได้มานะครับคนค้าคนขายเหมือนที่พูดครับถ้ากลุ่มไพ่ถ้วย มันก็ค้าขายดีแต่ว่า <coughs> มองกันแบบในภาพใหญ่ๆมันก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ดังนั้นทั้งนี้ครับคนวัน <coughs> ขอโทษนะวันอังคารนะครับ สัปดาห์นี้ค่อนข้างจะสมหวังในหลายๆด้านนะครับ นะดังนั้นก็อย่าปล่อยให้สัปดาห์นี้มันเลยผ่านไป ถ้ามีงานที่จะต้องเคลียร์หรือกำลังสนใจงานใหม่รีบเลยนะคุณจะมีโอกาสนะครับ <coughs> อยากจะไปติดต่อพูดคุยอยากจะรู้จักใครก็เต็มที่เลยใส่ไปเลยนะครับแบบนี้รักใครชอบใครก็ทำคะแนนเข้าไว้นะครับมีโอกาสที่จะได้ศึกษาดูใจกันค่อนข้างสูงแบบนี้นะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีจาก ความรักด้วยสำหรับคนที่มีคู่คนที่มีแฟนนะ <coughs> ประมาณนี้ท่านเรียกว่าลงดี ต่อมาครับ วันพุธ วันพุธนี่ขึ้นเก้าถ้วยนะไอ้เก้าดาบนะไม่ค่อยดีท่านมันเป็นสภาวะของความวิตกกังวล นะระวังเงินขาดสภาพคล่องดังนั้นการที่คุณจะใช้เงินอะไรเยอะๆนะครับ คิดให้ดีนะครับสำหรับคนที่ มีเงินนอนอยู่ในบัญชีอยู่แล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเยอะให้จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่มันจำเป็นนะครับแบบนี้ เก้าดาบอย่าหวังน้ำบ่อหน้าเพราะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ระวังนะครับจะเสียเครดิตในช่วงนี้อย่าไปรับปากสัญญาสัญญาอะไรกับใครถ้าหากเราไม่มั่นใจนะแบบนี้เก้าดาบเป็นแบบนั้นแล้วก็ระวังล้มหมอนนอนเสือเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องที่มันกระทบกระเทือนความรู้สึกนะ แบบนี้ด้วยนะครับเออคนมีคู่คนมีแฟนระวังกระทบกระทั่งกันถึงขั้นประชดประชันแบบจะเลิกกันอะไรแบบนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ เก้าดาบยังมีความหมายในเชิงของ สุขภาพนะผ่าตัดพักฟื้นอะไรแบบนี้นะครับเออก็หากมีเรื่องนี้อยู่นะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มันพร้อมนะครับ อ่าถ้าเป็นเรื่องการเงินนะถ้ามองภายในสัปดาห์นี้ก็พอนะมันเป็นช่วงสัปดาห์ที่เสียตังค์ระวังการใช้ตังค์แบบนี้ดีกว่าเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ระวังผิดพลาดด้านการงานระวังมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอะไรประมาณนี้ท่านนะดังนั้นกลุ่มคนวันพุธเนี่ยนะ เวลามีอะไรก็ตามแต่เนี่ยขอให้เราอยู่ในเรียกว่ากับปัจจุบันแล้วก็ไม่ต้องไปวิตกไปกังวลไปคิดอะไรเยอะเดี๋ยวมันเสียสุขภาพจิตนะ อ่าดังนั้นส่วนนี้ครับงานมีอุปสรรคการเงินมีเรื่องของรายจ่ายระวังนะครับ เสียเครดิตนะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับระวังเกณฑ์การผ่าตัดหรือ เสียความรู้สึกล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยมันรวมกันหมดทุกท่านไพ่เก้าเก้าดาบนะเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้มันไม่เข้าเป้านะครับดังนั้นจะวางแผนจะทำอะไรก็ตามมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเข้าไว้นะมันจะดีต่อเราทุกท่านโอเค ประมาณนี้นะอ๋อระวังนอนนอนดึกนอนไม่หลับหรือวิตกเครียดด้วยนะทุกท่านนะอ่า ส่วนความรักเนาะเออวันพุธนะ รักใครชอบใครเขาตีตัวห่างครับคนมีคู่คนมีแฟนเหมือน คุยกันแล้วมันทะเลาะกันนะก็ อย่าไปติดใจอะไรมากครับถ้าคิดอะไรกันมากเดี๋ยวมันจะเดินต่อลำบากนะ แบบนี้หรือก็ระวังเรื่องมือที่สามด้วยนะครับนะ วันพฤหัสครับผมก็วันนี้ขึ้นมาเป็นห้าถ้วยเลยนะโอ้โห ห้าถ้วยเนี่ยมันไม่ค่อยดีท่านมันออกแนวผิดหวัง <laughs> ถ้าจะดีคือการเดินทางนะครับเดินทางก็ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อย work เท่าไหร่นักนะครับเดินทางแบบมีความวิตกเดินทางแบบมีความเครียดนะครับแบบเนี้ยและความหมายที่เฉพาะเจาะจงของไพ่ห้าถ้วยนะสำหรับคนวันพฤหัสทุกท่าน มันคือผิดหวัง โดยเฉพาะ เรื่องความรักเสียความรู้สึกกับคนรัก นะ ถ้าแย่สุดเนี่ยมันคือมือที่สามตีตัวออกห่างรักเขาแต่เขาไม่รัก คนที่ไม่รักกลับมาตื้อเราอะไรแบบนี้นะครับมันออกแนวแบบ ความรักไม่สุขสมหวังนะครับอ่านี่คืออย่างหนักสุดอย่างเบาสุดก็คือทะเลาะกันว่ากันติติกันนะทำให้เกิดเสียความรู้สึกนะน้อยใจกันกับคนรักกับคู่รักแบบนี้ อ่าส่วนคนโสดนะครับรักใครชอบใครมีเหตุต้องห่าง แต่จริงจะจังเขาไม่ไม่จริงจังด้วย <laughs> แบบนี้หรือพบรักอยู่ดีๆมีเหตุให้ต้องย้ายนะ ทำให้ได้ต้องคิดถึงกันมันออกแนวมันไม่ค่อยสุขสมหวังอันนี้คือมุมความรักจากไพ่ถ้วย อ่าถ้าเป็นในมุมมองของการงาน การงานทำงานออกมาได้ไม่ถูกใจได้งานที่ไม่ดี นะครับเกิดความวิตกแบบนี้ก็คือทำงานออกมาไม่ดี นะการเงินระวัง จะพลาดในเรื่องค่าใช้จ่ายดังนั้นการจะลงทุนใดๆก็ตามแต่นะครับจะซื้อจะขายสิ่งไหนก็ตามแต่ศึกษาดูให้ดีอย่าด่วนอย่ารีบนะครับไม่งั้นเราจะพลาด และเสียความรู้สึกได้นะกันนะแบบนี้อ่ะ มันดีแค่ดวงเดินทางชีพจรลงเท้าอันนี้คือด้านดีของมันนะครับไม่ใช่ว่า เดินทางไปทำงานนะมันเราต้องแบบเป็นกิจลักษณะหน่อยนะอาจจะเป็นต้องไปคงไปค้างเลยแบบไปนานหน่อยไปเป็นวันอะไรแบบนี้ของท่านนะไม่ได้ไปทำงานนะนะครับการเดินทางแบบนี้อ้าวหรืออยู่ในช่วงของอพยพโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างที่ผิดหวังกับตรงนี้ แล้วไปแสวงโชคแสวงบุญในต่างถิ่นแดนไกลนะหรืออาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างภาคต่างประเทศได้หมด แต่องค์รวมแล้วในสัปดาห์นี้กลุ่มคนวันพฤหัสออกแนวผิดหวัง ดังนั้นนะครับถ้าไพ่ไม่ดีนะจากในความรู้สึกตัวเองนะนะครับคำแนะนำก็คือว่า คิดเผื่อ คิดเผื่อนะครับแบบนี้ถ้าอันนี้มันพลาดจะมีอะไรมารองรับอะไรแบบนี้นะ อย่าไปเรียกว่า จมปลักจริงจังกับหนึ่งเรื่องนะครับอ่ะโอเคนะพูดมากเนาะ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะวันศุกร์ครับวันศุกร์นี้ไพ่สเตนครับ อ่าเป็นไพ่ ที่เรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยกับคนบางคนนะ ดังนั้นสัปดาห์นี้ระวังครับคุณจะเหนื่อยกับคนนะแบบนี้ เออ ถามว่าไพ่ใบนี้มันดีไหมมันมีดีของมันอยู่นะก็คือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองหวังตั้งใจภายในสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนี่ยิ่งดียิ่งเด่นเลยนะครับแบบนี้แต่มันแฝงไว้ด้วยความเหนื่อยนะในระหว่างทางมันเหนื่อยเจอแต่อุปสรรคเจอแต่ เขาเรียกว่าสิ่งติดขัดนะแต่ถ้าหากเรายังมุ่งยังสนใจกับสิ่งนั้นอยู่ มันทำออกมาได้ดี ข้อเสียของมัน เหนื่อยนะครับในจิตในใจเหนื่อยวิตกนะ แบบนี้แล้วก็ระวัง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่นนะ แบบเนี้ยแล้วก็ท่านชายอย่าไปขัดแย้งกับสุภาพสตรีนะครับเดี๋ยวคุณจะแพ้ภัยสุภาพสตรีเอาในช่วงสัปดาห์นี้การเงินเป็นช่วงใช้เงินนะนะครับแต่ก็มีความสามารถที่หาเงินกลับมาได้อยู่ ถ้าหากเราจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะเรื่องของสุขภาพไพ่ใบนี้ก็มันจะมีรวงอกรวงอกราวนมบั้นเอว ปอดม้ามระวังนิดหนึ่งนะครับไหล่หลังเอวอันนี้ก็ต้องระวัง ภาพรวมสัปดาห์นี้ดีไม่ดีต่อคนวันศุกร์ คิดอย่างนี้ก่อนครับถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีหรือคุณ ออกมาทางสุภาพสตรีนะครับอันนี้จะดีก็คือคุณจะมีความสามารถหรือมี ฝีไม้ลายมือหรือเขาเรียกว่ามารยานิดๆที่จะชนะอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างได้ทำให้ตนเองนั้นไปสู่ จุดที่ตนเองวางแผนไว้นะครับถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษอย่าไปงัดอย่าไปมีปัญหากับสุภาพสตรีเพราะในช่วงนี้ดวงผู้หญิงมันค่อนข้างจะเด่นกว่า นะท่านชายก็เรียกว่าปรึกษาพูดคุย นะครับหรือดึงเข้ามาเป็นพวกนะหรือพาเข้าไปในสิ่งที่เราอยากจะทำนะมันถึงออกมาดีนะครับ ลุ้นงานใหม่ยังไม่ได้นะครับงานเดิมทำให้เต็มที่เดี๋ยวผลออกมาดีแบบนี้ทุกท่านความรักนะครับสุภาพสตรีรักใครชอบใครมีมารยาเข้าไว้นะครับเดี๋ยวก็ สำเร็จเสร็จเราอะไรแบบนี้นะท่านชายนะครับคุณจะต้องโชว์ power นิดนึงหรือถ้าหากเขามาจีบคุณนะครับแล้วถ้าคุณชอบนะก็โอเคแต่ว่าโดยรวมแล้วให้ความรักของเซนมันไม่ค่อยเด่นนะเนี่ยอันนี้ก็คือ ตามความหมายเลยพูดให้ฟังนะครับสรุปแล้วมันดีไม่ดี ผมตอบกลางๆว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายระวังเรื่องอุปสรรคด้านการงานแล้วก็การเงินด้วยแล้วก็คนด้วยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า ตื้อ ไม่ไม่ไม่กลัวอุปสรรคนะเหมือนจีบสาวจีบหนุ่มเนี่ยนะครับตื้ออะไรแบบนี้สุดท้ายพอจบสัปดาห์มันก็ดี ในความหมายในหลายๆเรื่องนะอันนี้คือเปรียบเปรยให้ฟังนะโอเคครับสุดท้ายวันเสาร์ครับ วันเสาร์ขึ้นเจ็ดดาบเนี่ยคุณระวังเลยนะครับเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ไม่ค่อยดีนะครับลักลอบคบชู้เออไม่ใช่อ่าประมาณนั้นครับ ลักลอบนะครับ โดนเอารัดเอาเปรียบโดนโกงนะครับ ดังนั้นคุณจะทำอะไรก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้คุณต้องมีความ ใส่ใจกับกิจกรรมนั้นคุณต้องไปให้มันเห็นให้มันให้มันมี เขาเรียกว่าพยานนะครับเหมือนคุณจะไปซื้อจะไปขายอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณใช้เหมือนใช้คนไปต่อรองไปซื้อให้คุณระวังเขาจะ มีแบบนอกในนิดหน่อยแบบนี้ทุกท่านนะเออดังนั้นเตือนอย่างนี้ครับถ้าคุณจะทำแล้วก็ตามด้วยตนเองจะดีที่สุดไม่งั้นคุณจะพลาดนะครับแล้วก็การที่จะพึ่งใครก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะ เหมือนใจไร้ทางนะครับเหมือนใจใต้โต๊ะเหมือนติดสินบนอะไรแบบนี้นะครับเออมันจะไม่ค่อยดีดังนั้นสัปดาห์นี้คนวันเสาร์ หนึ่งคุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องงานหรือการเงิน นะหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะคบหาคนแบบมีผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคบแบบเพื่อน คบแบบความรักชั่วคราวก็ตามแต่นะหรือหากคุณเจอใครก็ตามในช่วงนี้ระวังโดนปอกลอกนะมันดีแค่เดินทางพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวคือเที่ยวแล้วจบนะมันคือจบนะครับแต่ถ้าเที่ยวแล้วผูกพันเนี่ย นะคุณจะ เสียตังค์เสียเวลาเสียความรู้สึกนะครับแบบนี้ถ้ามองในเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างงานคุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบครับ การเงินก็เช่นกันครับ นะคุณตามไม่ทันเขาดังนั้นตามที่พูดเลยต้องชัดเจนคุณต้องอยู่ในทุกสถานการณ์นะครับไม่งั้นคุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ข้อดีของเจ็ดดาบคือเสน่ห์แห่งการพูดนะแต่ว่า ด้านไม่ดีก็คือระวังเสียเปรียบในทุกๆด้านนะครับสรุปครับคนวันเสาร์ เด่นดีในเรื่องของการเดินทาง นะแล้วก็เที่ยวแล้วก็จบอะไรแบบนี้นะ ไปดูงานดูได้ครับถ้าจะไปพูดคุยเจรจาต่อรองคุณจะเสียเหลี่ยมนะคุณต้องดูให้ดีนะอย่ารีบอย่าด่วนนะครับถ้าคุณใจเย็นๆมีสตินะครับรอบคอบคิดให้เขาเรียกว่าละเอียดนะไม่รีบไม่ด่วนคุณจะได้เปรียบรองานใหม่ไม่ได้บอกเลยนะครับการเงินนะครับการลงทุนสัปดาห์นี้คุณลงทุนก็คือมันเสียเปล่านะดังนั้นมองให้ดีคืออย่าด่วนนะท่านนะในความหมายผมคืออย่าด่วนนะความรักนะครับมันไม่จีรังยั่งยืนนะถ้าคุณพบรักใครก็ตามในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีแฟนก็ตามแต่นะเหมือนที่พูดครับ ถ้าเที่ยวแล้วจบมันก็คือจบนะโอเคทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะนะมีเวลาก็จะหาโอกาสมาทำนายทายทักมาพูดมาคุยดวงประจำสัปดาห์ให้ฟังอีกนะครับฝากติดตามกันด้วยครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube หรือจะลงใน Facebook นะท่านนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไปละ